อาจารย์ครับองคชาตไม่แข็งตัวในผู้ชายเนี่ยมันมีสาเหตุจากอะไรได้บ้างครับ
โอ้ อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะคะ เพราะโดยปกติทั่วไปแล้วการที่องคชาตไม่แข็งตัวเนี่ย โดยทั่วไปแล้วมันเป็นไปตามธรรมชาติอยู่แล้ว ฮอร์โมนเพศของคนเราเนี่ย โดยเฉพาะคุณผู้ชายเนี่ย เมื่ออายุ สามสิบอะค่ะ ฮอร์โมนเพศชายจะเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆ แต่อาการเนี่ยของการแข็งตัวที่มีผลต่อการแข็งตัวขององคชาตเนี่ยจะเห็นได้ชัดเมื่ออายุประมาณ ห้าสิบ ถามว่าการไม่แข็งตัวขององคชาตเนี่ยมันมีผลอะไร มันก็ทำให้การมีเพศสัมพันธ์นั้นเนี่ยเรียกว่าไม่ตลอดรอดฝั่ง มันแข็งตัวได้เวลาสั้นๆ เราจึงเรียกว่าเรือล่มปากอ่าว หรือบางคนเนี่ยจะมีการหลั่งเร็ว หรือการแข็งตัวขององคชาตเนี่ยแข็งไประยะหนึ่งแล้วก็อ่อนตัวลง แล้วก็แข็งใหม่แล้วก็อ่อนตัวลงอะไรอย่างนี้เป็นต้น การแข็งตัวขององคชาตเนี่ยมันไม่เป็นไปจนทำให้การมีเพศสัมพันธ์เนี่ย บรรลุถึงความพอใจ สาเหตุของมันเนี่ยหลักๆก็คือในเรื่องของฮอร์โมนเพศที่บอกแล้วเป็นไปตามธรรมชาติ ความผิดปกติของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงองคชาต หรือความผิดปกติของระบบประสาทที่ควบคุมในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ต่างๆเหล่านี้ หรือความผิดปกติบกพร่องของฮอร์โมนดังกล่าวมาแล้ว และรวมทั้งฮอร์โมนในเรื่องของไทรอยด์ด้วย ไม่ว่าฮอร์โมนไทรอยด์จะมากไปหรือน้อยไปก็มีผลต่อในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ทั้งสิ้น และประการสุดท้ายก็คือในเรื่องของภาวะจิตใจ ซึ่งแต่ก่อนเนี้ยค่ะเราเคยเชื่อว่าภาวะทางจิตใจมีผลต่อสมรรถภาพทางเพศหรือความบกพร่องทางเพศ แต่ปัจจุบันนะคะเราพบว่า โรคทางกายมีผลมากกว่าโรคทางใจ เช่นในเรื่องของเบาหวานนะคะ ไขมัน ความดันโลหิตสูง และที่สำคัญเนี่ยค่ะก็คือพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆที่มีผลต่อการแข็งตัวขององคชาตนะคะ เช่นกินเหล้าค่ะ สูบบุหรี่ ขาดการออกกำลังกาย พักผ่อนไม่เพียงพอ มีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากกระดูกสันหลังนะคะ หรืออุบัติเหตุที่เกิดกับบริเวณอุ้งเชิงกราน หรือผลของการกินยาบางชนิด การทำงานหนัก ความเครียด พันธุกรรมก็มีส่วนนะคะ หรือการรับประทานอาหารบางชนิดที่มีผลต่อการแข็งตัวขององคชาตได้น้อยลงหรือไม่เต็มที่ก็มีส่วนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันมีพฤติกรรมอีกมากมายที่ยังมีรายละเอียดค่ะ
Thai PBS Podcast. View the world via the voice.